20 ตรงๆเต็มๆนะครับ โอ้ มื้อนี้อาจารย์เดี่ยวมา ก็สวัสดีนะครับ คุณผู้ชมนะครับ Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่ศาลตายาย ศาลตาจัน ศาลตาเซ หลักกิโลให้โชค ก็ถือว่าให้โชคกับ FC เนาะ ให้คนถูกมาแล้วหลายต่อหลายงวด สำหรับวันนี้ อาจารย์เดี่ยว เขมรสุรินทร์ เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกันคนละไลค์คนละแชร์ สิ่งที่สำคัญเลยอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ใครกดติดตามก็ขอให้มีโชคมีลาภ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อ คิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้น คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ วันนี้นี่อาจารย์เดี่ยว งวดที่แล้ว 20 ตรงๆเต็มๆ งวดนี้จะได้เลขอะไร เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับ
เพราะว่า
อ๋อ แต่งตัวอาจารย์เดี่ยวสุดยอด
ค่าครูอาจารย์ก็ไม่แพงนะ ใครจะให้อาจารย์ดูดวงก็รับใช่ไหมอาจารย์
ครับผม ว่าซั่น อาจารย์ว่าครับ
ก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างอาจารย์ก็ วันนี้มาดูว่าอาจารย์จะได้เม็ดเดียวเหมือนเดิมไหม
โอ้ งวดที่แล้วจะมันเม็ดเดียวคักเนาะ ครับ
ตอนนี้ก็
อ๋อ ทำพิธีเลยบ่อาจารย์
สมาธิให้กับอาจารย์ที่
อ่ะ ใครโทรมาอีกเนาะ
ครับ
ใครโทรครับผม ฮัลโหล
เอาไปแล้ว
ครับ เดี๋ยว ไม่ต้องทำก็ได้ มีอะไร
ให้ 200 หลายๆคนก็คงจะได้ดูนะ หลายๆคนก็ด่าก็ว่านะ หลายๆคนก็ดูแบบเฉยๆ ดูแบบผ่านๆ นะ
เพื่อความสนุก
เอาพวกเลย พวกเอ้ย
อาจารย์เดี่ยว
เนี่ย
78 ก็ออก 78 ก่อนที่
เฮ้ย จริงมึง
20 เนาะนะครับ เรื่องนี้ก็
อาจารย์เดี่ยว
โอ้ วันนี้มีผ้าถุงมาด้วยเนาะอาจารย์เดี่ยวเนาะ โอ้ มีผ้าถุงมีน้ำ
เอ้ย
งวดนี้จะได้เลขอะไร เดี๋ยวพิมพ์คำว่ารอ รอ แล้วตามด้วยสาธุ สาธุกันเด้อ
อาจารย์เดี่ยว
อันนี้แนวทางเราก็
นี่บ่
เออ
ทำการ
ใส่หัวใส่หาง
ทำพิธี
โอ้ มื้อนี้ได้หยังมาลงนี่ รอหาบ่
รอหาว่า
โอ้ รอหาอีกต่างหาก ไม่ธรรมดา
อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่เหมือนงวดที่แล้ว
อืม
อยู่ไม่อยู่
เอาแล้ว
อาจารย์เดียวเป่าแล้วครับเฮ็ดเร็วแท้อาจารย์เดียวนี่
รอบนี้มาเร็วครับ
ไม่
ไม่ยังไม่อยู่นะครับไม่อยู่
ไม่อยู่อาจารย์
หน้าไม่ค่อยจะพอใจ
เยอะ
เสกไหมอาจารย์
พอใจนะอาจารย์เดียวยังไม่อยู่นะ ใครเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมด้วยครับกดไลค์กดแชร์ด้วย
เนาะ เออเอาคือแถว เฮ้ย
ก็เลยลิ้นเรา
บ่ได้ลิ้นเหล้าเออจังบ่อยู่ว่าเปิด
เอ้ย
เพิ่นแน่บ่ได้ลิ้นเหล้าเพิ่นว่า
โอ้ไม่ได้
สมพ่อบ่อยู่
เว้ย
โอ้บ่ได้เลย
บ่พันบ่พัน
เออ
เลยอ่ะ
ใส่หัวเลย
ไม่ผ่านเลย
อยู่เลยบ่
เอาแต่น้ำเปล่ากินซื้อไปได้หรอกเดี๋ยวเอ้า
บ่พันบ่พัน
เรา
ลิ้นเหล้าให้แน่
ครับ
เออ โอ้สมพ่อเพิ่นว่าบ่อยู่บ่อยู่เพิ่นว่า เออ
เออกินเมา
กินกินคัก
ให้เมา
กินเมาคือถือก็จะใหญ่และชุใจ
ๆฮะ
เขาไม่มันก็เอาชุใจเอง
เอาแม่นๆเลยงวดนี้
เอาให้แม่นๆเลย
อืม
น้ำน้ำน้ำ
น้ำอีก
เดี๋ยวไปเฮีย
ดีนะครับอันนี้ก็เห็นเรา
แหมเหล่าเตะดังหวนๆเลย
ให้หันลาผมเข้ามาแล้วเด้อสองคนเนาะงานเดียวมาที่นี่ สองครั้งเข้าแล้วสองครั้ง
ครับเข้าสองครั้ง
นะด้วยกันเนาะนะครับ
งวดที่แล้วคือ87งวดนี้คือ
รอบแรกที่มาเนี่ย
87ครับ
รอบสองที่ได้คือ200
อุ้ย โอ้ โอ้ อยู่แท้
เจ้าดัง
หรือสำลักอย่างนอก
อยู่แท้อยู่แท้
โอ้โห
ทุกคนอยู่ในความสงบ
เออ
กำลังทำพิธีอยู่
เอ้ย
เอา
โผแค่โผเอ้ย โผ
อืม เป่าอาจารย์ อาจารย์เสกคาถาเหรอ
เสปูมือบ่ โอ้
ไปโอ้อยู่อาจารย์
ที่นี่แหละ
เอาพ่วงพ่วงอยู่เลย
เดี๋ยวอยากกินเหล้า
เราอยากกินเหล้าอ๋อเราอยากกินเหล้า
อ๋อแกอยาก
เออเราอยากกินเหล้า
ตาเซอยากกินเหล้าก็เลยเมื่อกี้ไม่อยู่ครับเอาเหรียญไม่อยู่ตอนนี้อยู่แล้วนะปิดโน่นปิดอยู่เลย
เราอยากกินเหล้าว่ะสัน โอ้อยากกินเหล้าอยู่เลย
สงสัยอย่างนั้นแหละครับอาจารย์อยากให้ท่าน สื่อสาร พิจารณานะครับ
คนสิได้แนมเห็น
ก็ได้ หรือว่าแกจะขึ้นแน่
โอ้เอาไฟลนแล้วทีนี้
ขึ้นเป็น
แล้วเดี๋ยวอาจารย์เดี่ยวจะมองดูเลขแล้ว ใครเห็นก็บอกด้วยนะ
โอ้ เอาละ อยู่บ่อาจารย์
ว่าบ่ตกเลย
เม็ดเดียวเลยนะอาจารย์นะ
โอ้
เห็นบ่ล่ะอาจารย์
อาจารย์เดี่ยวนี่เอาเร็วเลยอาจารย์เดี่ยวนี่
ลีลาครับชัดเจนครับ
บอกไว
เห็นแล้ว
หันหน้ามาทางพี่เจรจารย์
เห็นแล้วบ่
สอง
สองอะไร
อาจารย์หันหน้าทางพี่
อาจารย์
เห็นหยัง
สอง
สอง
มีสอง สองอะไรเนี่ย เห็นสองนะ
โอ้ อาจารย์
ใจเย็นๆครับ อาจารย์เดี่ยว
เนาะ ไอ้อาจารย์
สองหยังเนี่ย
เออ อาจารย์เห็นหยังอาจารย์ โอ้
ดังๆเด้ออาจารย์เด้อ
ฮะ
26
26
26
สามตัวเด้ออาจารย์
เอาชัดๆอาจารย์ ให้เห็นชัดๆ เอาชัดๆ ชัดๆอาจารย์ อ๋อ อาจารย์ส่องเหรอครับ
264
264
264
พี่น้อง 264 พิมพ์กันเข้ามาได้เลยครับ วันนี้ใครจะรับ
ค่ะ 264
264
พิมพ์ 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 พาวพิมพ์เด้อ 264 ครับพี่น้อง
สี่ไปได้
งวดเมื่อกี้นี่
ใคร
เม็ดเดียวนะ
อาจารย์เดี่ยวบอกว่า 264
ข้างล่าง 54
ข้างล่าง
ทั้งพี่ ทั้งพี่ ทั้งพี่
ทั้งพี่อาจารย์ อาจารย์
54
ฮะ
54
54
54นี่คือหยัง
ข้างล่าง
ล่าง
สี่ เป็นบุญ เขาบุญอยู่ที่นี่ ยังเขาออกเขาบุญนะ
ข้างบน
เออ เขาไม่ออกเขาบุญ
ครับ เขียนเลยติ
264
เขียนแล้ว เขียนยัง
ก็ 54
อ๋อ 264 กับ 54
ยังก็
เออ
264
54
ก็ 54
นี่
ถือว่าอาจารย์เบิ่งดู
แม่นบ่ แม่นบ่
ไม่ ไม่ ไม่แล้วก็
เอาสีแดงวงบ่
โอ้ บอกก็
วงไหน วงตัวไหน
นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่
ฮะ
ไอ้นี่เนี่ย จะไม่ออกข้างบนเนี่ย
ฮะ
โอ้
ออกบนล่างได้
บนล่างได้
เออ
54นี่ให้ซื้อบนล่าง
เออ แต่มันคือวง
อย่ามันคือบนหนึ่ง
เออ
อย่ามันคือบนหนึ่ง
เออ เดี๋ยวไม่ออก
ขึ้นหมดที่แล้วเนาะ
เออ
20 มันมาออกข้างล่าง
เออ
โอ้ เหรียญยังบ่ร่วงเลยเด้เนี่ย เหรียญน่ะ อ้าว
นี่
นี่
อาจารย์เป่าลุง
ใช่ บอก แล้วไง
ยัง
งวดที่แล้วสอง
แค่ออกไง
เอาให้อาจารย์เป่าออกเนาะ
ไปเป่าออกเป่าออกเลย
ไว้นั่นให้มันอยู่
อาจารย์หันหน้ามาเลยอาจารย์
เออ
หันหน้าไม่เบิ้งแน่เออว่านี่ชัดเออครับผม อาจารย์จะเป็นคนพูดที่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ อาจารย์จะเป็นคนพูดที่ว่าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะเรา
เดียว
ช่วย
วงบ่วงบ่
วง
วง
วงกลม
ไอ้สีแดงหาสีแดงก่อน
แดง
วงให้สีแดง
เอากระดาษมา
เดี๋ยวอาจารย์เดียวว่าใส่วงตัวไหนเดี๋ยวรอนะครับ
อาจารย์เดี๋ยวเอาไปวงกลมให้วงตัววงตัวไหนอาจารย์วงเองบ่
บ่เจ้าอันไต่
วงตัวนี้บ่
ครับ
264กับ54ใจเย็นนะครับเม็ดเดียวเลย
โอเคจะไป
วงไปแล้ววงหา
เนี่ย
โอเคจะไป
วัวมาแก่บ่โอ้ยลืม
อ่ะกินน้ำบัดน้ำซื้อบ่เท่านี่
ครับ
โอ้ให้อาจารย์เดียวกินน้ำบัดน้ำซื้อก่อน
ได้ครับเพราะว่า
โอ้
เปล่าครับเอาน้ำเปล่าเพิ่นว่า
กินน้ำเปล่า คอแห้งกินน้ำบัดน้ำซื้อก่อนอาจารย์
วงตัวไหน
วงหาสี่
อาจารย์วงเหล็กไหนจ้า
อุ้ยสวงว่ะ
ไอ้ที่
หาสี่
หาจีหาจี
อาจารย์โอ้ยออกแล้วออกแล้วทุบหลังให้เพิ่นแน่เพิ่นได้แล้วมันบ่
แม่นบ่
บ่
แม่นบ่นี่คักบ่
คักบ่
คักบ่
แน่นอน
แน่นอน
เออ
แน่นอน
นั่นแหละ
นั่น
แน่นอนนอนแน่ว่าซั่นเอา
ไหนตัวไหนเน้นตัวไหนคอให้ดูให้ FC เบิ่งดูตัวไหนตัวไหน
นี่
เอาวางเคาะก็ได้เอาวางไว้เคาะก็ได้ เออ
สี่ห้าสี่
เอาเออนี่ละ
54
อ่ะอิหยังอาจารย์
54
ห้าสี่ห้าสี่
54
54
ไอ้
เพราะว่า
อาจารย์
จะใช้เสียงไม่ค่อยชัดนะ
โอ้ออกออกออก
ครับผม
มักตัวไหนแห้งอาจารย์
แน่นอนอืม
54อาจารย์เดียวเม็ดเดียว
มักหลายเลยติ
อันนี้59หมดถึงเหรอ
59%
อืม
ตัวไหน
นี่
ตัวนี้
เออ
โอ้59%ก็ถือว่าใกล้เคียง
ใกล้ถึง
เออใกล้ <laughs> มั่นใจ
แต่หาสี่นี่เท่าไหร่
95
95อ๋อ54นี่95
เอาเต็มร้อยบ่
95% เพื่อไว้เนาะ
แล้ว264ล่ะอาจารย์อาจารย์แล้ว264ล่ะ
ตัวที่ก็ไป
สามตัวนี่
กลับน้ำบ่
ก็ไป
ตัวไหนนี่เห็นชัดที่สุด
อืม
โอ้54เห็นชัดที่สุด
อืมกับอีกสอง
กับสอง
อืมอืมกับหก ก็เจ้าก็เอาที่ไม่ใช่ที่
อาจารย์
เห็น26ครับ
โอ้อยู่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 
ใหญ่กว่า
เนอะ
เจ๊สร้อยแจ๊แหวน
เจ๊ช่อยเจ๊แหวนเจ๊นาฬิกา
เจ๊เจ๊
เออเจ๊
มันจะสู้เจ้ามือเขาได้บ่นี่
ได้อยู่
ได้
ว่ามันใจเลย ล่มเจ้าวะล่มเจ้ามือวะ
อันนี้ดันดันนั่นอันด้วย
โอ้ยอย่ามันอัน
อย่ามันอันอย่าอันเด้อเอาฝากบอกเจ้ามือนะอย่าอัน
อย่าอันนี้จะมือ
อันเลยจะมือ
เอออย่าอันอย่าอันไปไป
ปล่อยเลย
ปล่อยเลย
ไปที่พี่
เก่งจริงให้เจ้ามือปล่อยเต็มที่เลย
ผมแพ้เปลี่ยนที่กูปอม
อย่าได้ของป้อมอ๋ออย่าได้ของป้อมว่าหั่นเออ
จ้านี่เด้อยังก็
นี่นี่
เอออยู่อยู่
อยู่อยู่อยู่แท้ๆอยู่แท้
อย่างเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะครับ
ๆฮะอยู่แท้
อยู่แท้
จังได๋ก็อยู่
แต่ว่าบ่ถือแต่เสาไฟฟ้าเด้อ
บ่ใช่ไอ้หัว
บ่ถึงงวดนี้บ่ถึงแต่ลักหัว
ก็คือจะรักหวยอีกแล้ว
บ่ถึงแต่ลักหัวงวดนี้เอ้า
งวดที่แล้วถือมัดกัน
มันจะถือบทบาท20
บ้า
บ่ถือแต่หยังก็
บ้า
โอ้ยแน่นอนอีก
ได้อยู่
แล้ว200เนาะ
โอ้งวดที่แล้ว20นะครับเม็ดเดียวอันนี้เรื่องจริง
เป็นยังไง
ให้เรื่องจริงนะทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะครับ
เจ้าเจ้าได้อีกยัง
โปรดใช้จักรยานในการรับชมด้วย
เจ้าได้ยัง
64 54
เอาโอเคสีสังละอาจารย์เนาะ
เออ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 
ครับ
โอเค
ตั้ง
เนี่ย
ตั้มเลยเออตั้มเลยเนาะ
เออเอ้ย
มันใจแห้ง
มันเอ้ยไม่ใช่ข่อย
มันใจตัวไหนเว่าสองตัวชัดๆให้ FC ฟังหน่อย
หาซี
54
54
เออ
อืม
แล้วก็ไอ้2664 4กลับไปเยอะ
อ๋อ264นี่ซื้อกลับหน่อยนะครับ
อันตรายยังไงอันตราย
อันตรายแน่
เอาขอบคุณอาจารย์เดียวมากครับผมขอบคุณครับ แล้วก็ขอบคุณ FC ด้วยที่รับชมกันทุกช่องทางวันนี้มันหมานเฮงๆกับอาจารย์เดียว เม็ดเดียว
มือขึ้น
บ่ถือแต่
เสาหัว
ครับผม
เสาหัว เออ ขอบคุณครับ
บ่ถือแต่เสาหัวบ่อาจารย์เดียวงวดนี้
ครับผม
โอ้
ครับผมตามที่เห็นครับ
ยอด
ยังนี่โลไมโครโฟนเจาะ
ยอด
มันพูด
เรานะท่านผู้ชมนะ
เดี๋ยวแล้วนั่น
ที่สามที่สาม
โอเค
เสชังวะ
ครับ
เสสังมังคลายาจามิ
อ่ะก็ขอบคุณสำหรับ FC ขอบคุณสำหรับทุกคนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
เฮ้ย